เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆ มาชมรถใหม่กันหน่อย ทีมงานเสี่ยแม็บจัดรถขุดรุ่นเล็กมาใหม่ครับผม รถขุดคันนี้นี่ แบรนด์มาจากเมืองจีนนะครับ SANY โอ้โห เดี๋ยวมาดูก่อนว่าตัวนี้เป็นรุ่นไหนนะครับ โอ้ SY35U ขนาด 3 ตันนะครับตัวนี้ ขนาด 3 ตันนี่ก็สะดวกสบายครับ ตัวนี้มาในห้องเก๋งห้องปรับอากาศนะครับ เย็นสบายเลยรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นกลางๆ ตัวนี้ใช้เครื่องยนต์อะไรรุ่นไหน ยันม่าบ่
ซันนี่
ไม่ เครื่องยนต์น่ะ เครื่องยนต์นี่น่าจะใช้ของยันม่าหรือเปล่านะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ U35 โอ้ มีชั้นวางรองเท้าด้วยตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาดูบั้นท้ายกันหน่อย เอา ก็ประมาณนี้เลยครับ ตอนนี้จะไปออกงานนะครับผม ใช้รถไถลาก ไป SANY SANY รุ่นเล็กครับผม รุ่นเล็กๆ แต่ว่าสเปคแรงๆ นะครับผม ก็เหมาะสำหรับการใช้งานวางท่องานก่อสร้างนะครับ ใช้ดีอยู่ครับผม อ่ะ คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณ FC นะครับที่แวบนะ แวบหนึ่งมาชมนะครับ ไม่ได้จอดนานนะครับผม ก็เอามาฝาก FC พี่น้องชาว YouTube นะครับผม